เย็นนี้ทำ <coughs> เมนูสเต็กนะคะ สเต็กมัสตาร์ดนะคะ มัสตาร์ดนี้ อันนี้นะคะ ใช้มัสตาร์ดหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ crème fraîche นะคะ crème fraîche ครีม crème fraîche คือครีม ครีมชีสสด ครีม ครีมสด ใช้ หนึ่งช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ แล้วก็จะมีเนย เนยใช้ห้าสิบกรัม แล้วก็จะมีน้ำร้อนนะคะ ประมาณครึ่งแก้ว แล้วก็ พระเอกของเราค่ะ เกลือและพริกไทยนะคะ เทซี่พูดผิดนะคะ เนย เนยใช้ยี่สิบห้ากรัมก็พอนะคะ ห้าสิบกรัมนั้นสำหรับ หมูซี่โครงหมูสี่ชิ้น ของเราสองชิ้นเองนะคะ ในละลายเดี๋ยวเราก็จะเอา ซี่โครงหมูมาจี่นะคะ จี่เขา ไฟ ไฟกลางนะคะ สักสิบนาทีกลับด้านเอานะคะ กลับด้าน ด้านละห้านาที อ่า เริ่มละลายแล้ว เริ่มร้อนแล้ว จี่กันค่ะ ยังไม่ร้อนเท่าไหร่ ไม่มีเสียงฉู่ฉี่ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ละอีกนิดนึง นิดนึง มาแล้วค่ะ เสียงชูชีชูชีชูชี สิบนาทีนะคะ ห้านาทีแล้วค่ะ ที่ที่จะกลับด้านเขานะคะ อันนี้ด้วย เราก็จะปล่อยทิ้งไว้แบบนี้อีกห้านาทีนะคะ สิบนาทีแล้วนะคะ แล้วเทสซี่จะใส่มัสตาร์ดลงไปนะคะ ใส่มัสตาร์ดลงไป มัสตาร์ด ใส่ลงไปที่ ซี่โครงหมูของเราเลย แล้วก็ จะใส่น้ำไป น้ำ น้ำร้อนนะคะ ใส่น้ำร้อนไปประมาณ ครึ่งแก้วนะคะ ครึ่งแก้วก็ประมาณเท่านี้ มัสตาร์ดแล้วก็ จะทิ้งเขาไว้ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวจะทำมันฝรั่งบดนะคะ ใช้ใช้ผงค่ะ ใช้ผงมันฝรั่ง ก็ทำตามสูตรที่ข้างกล่องเขาเลยนะคะ เขาให้ใช้ น้ำเปล่า น้ำร้อนเท่าไหร่ นมเท่าไหร่ อันนี้ที่ใช้ครึ่งซอง น้ำน้ำร้อนก็ประมาณ เอ่อ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ แล้วนมก็ นมเอ่อ นมเอ่อน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ นม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร นมครึ่งหนึ่ง อันนมประมาณก็ครึ่งหนึ่งของน้ำนะคะ อ่า เดือดแล้ว เดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดือดแล้วเทสซี่ก็จะเอาออกมาใส่ อ่า ออกมาใส่ ผง มันฝรั่งนะคะ ก็จะปิดไฟ ปิดไฟก่อน ปิดไฟแล้วนะคะ จะเทผงมันฝรั่งลงไปค่ะ โอ้ มือเนาะมือ <laughs> เราก็จะคนเขานะคะ ไว้ใส่เกลือไปด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราค่อยใส่ใส่นมก่อน นม หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตร ดูซิก็กะประมาณนี้ นี่ค่ะ ก็คนเขาให้เข้ากัน เทสซี่จะคนนะคะ เทสซี่จะใส่เนยไปหน่อยหนึ่งนะคะ อ่ะใส่เนยไปแล้วก็ใส่ เกลือทะเลค่ะ ใส่เกลือทะเลไปนิดนึง ก็จะคนค่ะ แล้วคนเขาแล้วก็จะทิ้งเขาไว้ให้ขึ้นอืดนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ ใส่ไปนิดนึง ให้มันมีสีสันหน่อยนะ <laughs> สเต็กของเราก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะ ตอนนี้ รออีกค่ะ ยังไม่ถึง ยี่สิบ นาที ยี่สิบ นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เทสซี่จะ เอาเขาออกก่อนเพื่อจะทำน้ำซอส น้ำซอสเครมเฟรชนะคะ จะเคี่ยวเครมเฟรช แล้วก็ อยากจะเอามาจี่อีกให้มันเหลืองๆ ใส่ครีมฟรีชลงไปนะคะ
Bon, on va c'est écrit ici peut-être petit, hein, c'est pas possible.
ช้อนครึ่ง
Tu l'as vu sur ton téléphone?
ประมาณนี้นะคะช้อนครึ่ง
Oui. On dirait qu'il l'avait mis.
โอเค เราก็จะเคี่ยวครีมฟรีชไปนะคะ เคี่ยวซอสนะคะ กับครีมเฟรช ให้เขาข้นๆสักหน่อยหนึ่ง ใส่เกลือพริกไทยลงไปนิดนึงค่ะ ซีก็จะเคี่ยวเข้าไป แล้วก็เอาที่พอใจ อืม ชิมรสชาติดูแล้ว อร่อยมากค่ะทุกคน เทสซี่ก็จะพอแค่นี้ละ แล้วก็เทสซี่จะนาบ นาบ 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 หมูอีกสักหน่อย เรียบร้อยแล้วค่ะ เทสซี่จะนาบไปให้มันเหลืองๆหน่อย
Normalement, c'est que pour elle.
นะคะ
Oui, c'est ça.
หมูให้มันเหลืองหน่อยจะได้น่ากิน
Art plastique, vingt sur vingt.
เราก็จะใส่เกลือพริกไทยไปด้วยค่ะ
Un gentleman
ใส่พริกไทยไปอีกหน่อยนะคะ จะได้อร่อยอร่อย
Physiquement, euh, euh, euh,
โอเค ประมาณนี้ รู้สึก อืม เป็นแบบสเต็กขึ้นมาหน่อย ให้มันแบบมีสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อย <laughs> เนาะ ชอบแบบนี้นะคะ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ เย็นนี้
Euh, des
เทสซี่จะเอา
des professionnels qui travaillent sérieux et appliqués à poursuivre
เอ่ อ มันฝรั่งบดใส่ไปก่อนนะคะ
C'est ça qui utilise des dessins d'artistes pour faire passer des messages. <laughs>
ประมาณนี้
Donc en haut sans doute.
จัด จาน
Tiens, un deux,
แล้วก็จะใส่
très bon trimestre encore.
สเต็กซี่โครงหมูของเราลงไปนะคะ
Louise a maintenu son sérieux face au travail et continue d'anticiper
สเต็กซี่โครงหมู
malgré une légère baisse peut-être
ต้องเอาแบบ
peut-être dans ce domaine.
แหลมๆขึ้นนะ จะได้ดู งดงามใช่ไหม
Oh, cette phrase est bizarre.
อื
Malgré
ม
un léger baisse
ดูเป็นชิ้นเป็นชิ้นนะคะ
une légère baisse, peut-être dans ce domaine,
ที่จะเอาอัน นี้ออกมาหน่อย
que je suis sûr elle sera rectifiée.
มันบังมันบัง
Voici ça donc juste une
อืม มันบางมันบางซี่โครงหลุดไม่สวย อ่า นะคะ ประมาณนี้ เราก็จะราดซอสนะคะ
Note.
ราดซอส มัสตาร์ด ครีมเครม
Alors là, c'est peut-être une note à relever, ça.
เฟรชของเราไป
Hein. En plus, elle est en baisse, là. Bon niveau d'enseignement globalement maintenu. Travail et l'attitude sont sérieux. Il y a encore des marges de progression, des marges de progression pour l'efficacité et la confiance, notamment en calcul mental pour arriver encore en réussir.
เรียบร้อยแล้วนะคะ
Ça, tu travailles ça, c'est important. Maths, c'est important.
อืม
Physique, chimie.
ใครมีใบอะไรก็
Comment ça les avez toujours aussi sérieuse et motivée.
ใครมีใบอะไรก็ใส่ ตกแต่งไปให้หน่อยนะคะ
Faire de Louise et sérieux.
เป็นไง
Mot,
หอม น่ากินไหม
excellent bilan. Félicitations dans votre sérieux, votre travail en classe.
<laughs> ลอง ทำดูนะคะทุกคน อ๋ออืมอืมเดี๋ยวก็จะได้ชิมกันแล้ว
Physique.
Bon appétit.